เช้าวันที่สี่แล้วนะคะ มาไหว้แม่กันนะคะ มาเอาให้อาหารแม่นี่แม่รอต้อนรับอยู่หน้าประตูเลยไป อ๋อเลี้ยวรถจ้ะ เดี๋ยวไปเข้าศาลาไปหาแม่กันช่วย
แต่สาระ อ่าที่นี่เป็นประจำเลยเพราะว่ามันเป็น
รวมถึงผู้ที่เราต่อไปจากบริษัทอินเนโคเตอร์จำกัด การขอบคุณช่อเหตุจากกิ่งกาชาดอำเภอการขอบคุณช่อเหตุจาก
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้วันนี้ ไอ้โอ้โหไอ้หนึ่งกินสุดยอดเลยว่ะ
อิมินา สักกาเรนะ
สาวมาครับผม กลับนะแม่นะ